บุกป่าฝ่าดงมาไกลเติบพี่น้อง แต่ว่ามันคือเถาแล้ว เราอยู่ใต้หญ้าซะด้วยนะ ดอกมันเปราะเด้อ เวลาจะเก็บก็ <laughs> แหวกแหวกจักหน่อย เพราะว่าบางทีใบหญ้าบาดก็แตกได้จ้ะ ดอกก็ค่อนข้างแก่แล้วแหละพี่น้อง แต่ว่าก็พอกินได้อยู่ ยังไม่ทันเป็นสีน้ำตาล อุ๊ย ผุ ดอกนี้ก็ใหญ่เชีย อุ๊ย มือไปจับโดนเห็ดอันอื่น <laughs> เลยต้องเอามือมาเช็ดกับหญ้า เผื่อว่าเห็ดนั่นมันมีพิษน่ะนะ ต้องดูดีๆจ้ะตรงนี้ หญ้ามันหนาแล้ว แล้วเห็ดมันซุกอยู่ใต้หญ้า เถาเบิดพี่น้องเอ้ย ตอนหน้านั้นก็ไม่ได้มา มันขับรถเข้ามาไกลนิดนึงนะจ๊ะ ก็เลยไม่อยากมา อยู่ใต้หญ้า เวลาขยุ้มหญ้าบางทีก็ทำให้ดอกแตกได้คือกัน พยายามจับกล้องให้นิ่งที่สุดแล้วเด้ แต่บางทีก็มองแต่เห็ดนะจ๊ะ โอ้ย มดกัด มดกัด เจ็บ มด โอ้ มดคันไฟดีๆนี่เอง โอ้ เจ็บ กัด เจ็บ เจ็บ มีอีกไหม จะได้เหยียบ นี่จ้ะ นี่ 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 มันอยู่ใต้นี่ ดอกเถาเบิด ดอกนี้ ดอกนี้เถา ไม่เป็นตากินแล้ว ย้อนเจ้าของเกิดมาดนเลยเฒ่า ไม่กล้าพูดเสียงดัง เพราะว่าเขามาตัดต้นไม้อยู่ใกล้ๆนี่แหละ เผื่อเขาเดินเข้ามา เผื่อเขาจะเดินมาด่าเรา <laughs> เผื่อเขาจะเดินมาด่าเรา เธอไม่เห็นเลยว่าเขากำลังทำงานอยู่นะ แต่ว่าเขาไม่ได้ทำอยู่ตรงนี้ เขาทำอยู่ไกลอยู่ แต่ว่าเราก็ขับรถเข้ามาในที่ของเขาเนาะ เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเจ้าของป่าดุไหม บางคนก็หวงป่าเด้ บางคนก็หวงทาง ดอกนี้ ดอกนี้ไม่เป็นตากินจ้ะ เปื่อยแหละ เอาไว้นี่แหละ เอ้ย ดอกนี้ก็เปื่อยเอาไว้ก่อน อันนี้ก็เปื่อย มีอีก มีอีก นี่ นี่ ซุกอยู่นี่ค่ะ สองดอก อุ้ย สามแล้วน่ะ โอ้ มันซุกอยู่เต็มเลยจ้ะ ใต้หญ้า เรามาแหวกให้มันอย่างนี้ ปีหน้ามันจะขึ้นง่ายขึ้นไหม <laughs> หรือว่ามันจะแห้ง เชื้อมันจะแห้งก็ไม่รู้ โอ้ย ยุง อย่าเพิ่งกัดหลายเถอะ ลืมฉีดยากันยุง นั่นน่ะ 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 อยู่ใต้หญ้า มันขึ้นไม่ได้จ้ะ แต่ว่ามันก็ทำให้ดอกสวยดีเด้ มัน <laughs> ไม่ได้โดนลมโกรก มันยังไม่แห้งอะจ้ะ มันก็เป็นตากินอยู่ มีอีกไหม ขยุม ขยุม ขยุมหญ้าดูก่อน โอ้ย ใบสน ใบสนแหลมแหลมจ้ะ ปักเจ็บอยู่เด้ ไม่เห็นแล้ว ไม่เห็นแล้ว นี่ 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 ตรงนี้ดอกแก่ใช่ไหม นี่ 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 ดอกนะ ใหญ่ใหญ่ ใหญ่ใหญ่ แต่ว่าเฒ่า โอ้ย โอ้ย หักแท้ ย้ายมุมก่อนจ้ะ เห็นปลายน้อยๆ ก็ดอกน้อยๆ ตรงนี้ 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 ผุ ความกรอบของเขา โอ้ย ยุงกัด ยุงกัดแขน ที่ถือกล้อง เสื้อบาง เพราะว่ามันร้อนเนาะ ก็เลยใส่เสื้อเชิ้ตเฉยๆ มันบาง มันกัดทะลุได้ โอ้ย แก่แท้ เอาไม่เอาพี่น้องเอ้ย ไม่เอาดอกเนาะ ดอกนี้ <laughs> มันแก่แท้ เอาไว้มันเป็นเชื้อ นี่อีกนะนี่ เลาะโคนต้นไม้ต้นนี้ เห็ดเยอะเชียว ถ้ามันขึ้นตรงไหนมันก็จะขึ้นเป็นกลุ่มๆ บางทีก็ไม่เป็นกลุ่มดอก บางทีก็ดอกเดียวโดเด แต่ว่าส่วนใหญ่ถ้าเราเจอตรงไหนเราก็วนดูรอบๆ ก่อนจ้ะ ยุงเจอยุง ยุงก็กัดแขน จะตียุงก็กลัวกล้องสะเทือน เห็นไรๆ เห็นไรๆ อยู่ใต้หญ้า ดอกใหญ่ดีอยู่ ดอกใหญ่แข็งดี กินได้ กินได้ ป่านี้ยุงหลายๆ พี่น้อง <laughs> ตอนแอนกระเป๋าอยู่ในรถ กระเป๋าที่มีไอ้สเปรย์กันยุงอะนะ แล้วก็ลืม ขึ้นรถมาตะกี้ก็ลืมฉีดก่อนลงรถ อุ้ย นี่อีกดอกหนึ่ง สองดอกคนนะ โอ้ย ยุงก็กัด ตอมหูตอมตาฉัน เก็บเสร็จแล้วก็โยนมากองไว้ที่เดียว อย่างดอกนี่แก่ แต่ก็เสียดายอยู่ มันก็ดูสวยดี ตัดตรงแก่ๆ ทิ้ง <laughs> ไม่ได้ขายแล้วจ้ะช่วงนี้ ก็เลยไม่ได้ห่วงไปป่าสักเท่าไหร่ ตัดขาออก มันจะได้ไม่เปื้อนในตะกร้าเราเนาะ เนี่ย ถ้าบางคนเขาเอาแปรงมาปัดพร้อมเด้ ดอกนี่แก่แล้วไม่สวย เอาไว้เป็นแนว โยนไว้เลาะนี่เลยจ้ะ <laughs> หวังว่ามันจะเป็นเชือกมาเกิดใหม่ ปีหน้าจะได้เข้ามาไหมเด้อ ตรงนี้มันเข้ามาลึกนิดนึงจ้ะ แล้วก็จำบ่อนเห็ดเกิดไม่ค่อยได้ จำได้อยู่บ่อนเดียวนี่แหละ <laughs> ตรงนี้ เมื่อกี้เข้ามาเกือบไม่ถูกแล้ว จำได้คร่าวๆ นิดนึงว่าเลาะๆ นี่แหละ แต่จำแบบเป๊ะๆ ไม่ได้จ้ะ อย่างบางคนเขาจำแบบตรงที่มันเกิดเป๊ะๆ เลย อย่างนั้นน่ะจะดี เราก็จะได้เดินดิ่งไปตรงนั้นเลย ไม่ต้องเสียเวลาเดินเลาะหา อย่างอ้อมนี่ต้องเลาะก่อนจ้ะ เลาะก่อนว่าตรงไหนนะ <laughs> คุ้นๆ เนินไหนนะ บางที่จำไม่ได้เลยจ้ะ ถ้าเป็นป่าใหญ่ๆ แต่อันนี้ป่าไม่ใหญ่เท่าไหร่ดอก ขับรถเข้ามาลึกเติบอยู่ แล้วเขาก็มีรถทงรถไถจอดอยู่ในนี้ เราก็เกรงใจเขาอยู่จ้ะ เหมือนกับว่าที่ส่วนตัวเขาอะเนาะ ทางก็เป็นทางส่วนตัวของเขา เมื่อตะกี้นี่เก็บแล้วก็โยนมากอง โยนมากองตรงนี้ ไว้มาตัดพร้อมกันทีเดียวหั้นนะ บางดอกก็โดนด้วง เอ้า โยนไว้แถวนี้แหละ บางดอกก็โดนด้วงกินจนไส้กรวงแล้วจ้ะ เราก็แบ่งเขากินมั่งก็ได้เนาะ เนี่ย ดอกเนี่ยแก่ เอาไงดี เอาไงดี เอาไว้นี่ <laughs> สวยเลือกได้ เราเลือกแต่สวยๆ เอาเนาะ มีเห็ดกินได้หลายอย่างจ้ะ แต่ว่าไม่มีใครพาเก็บก็ไม่กล้าเด้ ดอกนี้แก่เชีย เปื้อนด้วย เอาเถอะ เผื่อไม่ได้เห็ดวันนี้ มีเวลามาไม่กี่ชั่วโมงดอกจ้ะ เดี๋ยวจะกลับไปบ้านอาบน้ำอาบท่าล้างเห็บออก เพราะบางทีบางป่ามันก็มีเห็บหลายๆ แล้วก็ตอนเย็นก็ไปทำงาน กลางคืน ตอนเย็นนอน กลางคืนก็ไปทำงานจ้ะ อันนั้นคืองานประจำ อันนี้งานอดิเรกจ้ะ สนุกสนุก ขอบคุณที่รับชมเด้อจ้า ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วย แล้วเราเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ